สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพาราโบลานะครับ ซึ่งจะเป็น episode ที่หนึ่งเป็นตอนแรกเป็นบทนำของพาราโบลานะครับ ตอนท่องป่าหิมพานต์ว้าว ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูความหมายรวมๆนะครับ ภาพรวมๆนะครับ ในเรื่องเอเรานำ cone นะครับ เรานำ cone section หรือว่าภาคตัดกรวยมาให้ดูนะครับ แล้วสมมุติว่าเรามีระนาบนะครับ เรามีระนาบอันหนึ่งที่แหลมคมนะครับ ที่เป็นรูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วเราเอาระนาบเนี่ยเฉือนเข้าไปที่บริเวณโคนนะครับ เราเฉือนแนวแนวนี้นะครับ เราเฉือนแนวนี้ มันก็จะเกิดเป็นสมมุติเราเฉือนไปแล้วนะครับ เฉือนแนวนี้นะครับ เอาระนาบที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เฉือนเข้าไป มันก็จะเกิดเป็น รูปทรงวงกลมนะครับ เราก็อันนี้มีรูปทรงวงกลมที่เกิดจากการเฉือนก็มีหนึ่งรูปนะครับ รูปที่สองก็คือรูปวงกลมที่เราแสดงอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ และรูปที่สามก็คือด้านใต้มันนะครับ เป็นรูปทรงวงกลม เสร็จแล้วนะครับ ถ้า ถ้าเราเฉือนเป็นแนวเฉียงนะครับ อันนี้เกิดจากการเฉือนเป็นแนวเฉียงนะครับ ตัดชึบนะครับ ชนด้านหนึ่งแล้วก็ชนอีกด้านหนึ่งชนทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะเกิดเป็นวงรีตามที่สีเขียวได้ ระบายไว้นะครับ มันก็จะเกิดเป็นวงรี นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า เราเฉือนนะครับ เฉือนบริเวณ ด้านหนึ่งนะครับ เอา ระนาบเฉือนเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปชนที่ฐานมันเลยนะครับ ฐานวงกลมตรงนี้ด้านล่างนะครับ มันก็จะเกิดเป็นพาราโบลานะครับ เกิดเป็นพาราโบลานะครับ อันนี้ก็เกิดเป็นพาราโบลา เสร็จแล้วรูปสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเรานำระนาบ สี่เหลี่ยมนี้นะครับทำการเฉือนนะครับ เฉือนทั้งสองด้านเลยนะครับ ของภาคตัดกรวยหรือว่า cone section นะครับ เฉือนทั้งสองด้าน มันก็จะเกิดเป็น พาราเอ่อไฮเปอร์โบลานะครับไฮเปอร์โบลานั้นมันจะหมายถึงว่ามันจะมี พาราโบลา เอ่อด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านหงายนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นด้านคว่ำหรือว่าตะแคงซ้ายตะแคงขวาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับ อันนี้คือ ไฮเปอร์โบลาต้องมีทั้งสองอันนี้แบบนี้นะครับ อันนี้คือทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมนะครับของ อ ของความหมายทั่วๆไปในเรื่องวงกลม เรื่องวงรีพาราโบลาแล้วก็ไฮเปอร์โบลานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ความหมายของพาราโบลาต่อ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ความหมายของพาราโบลานะครับ เราจะสังเกตเห็นอันนี้ก็คือดาวเทียมนะครับ จานดาวเทียม ซึ่งลักษณะจานดาวเทียมอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆชามนะครับ คล้ายๆรูปตัวยูนะครับ ตัวยู ทีนี้มันก็จะรับสัญญาณมานะครับ รับสัญญาณ มันรับสัญญาณมานะครับ รับสัญญาณมานะครับ รับสัญญาณมานะครับ แล้วมันก็สะท้อนนะครับ ไปที่จุดตรงนี้นะครับ ให้ตัวกล่องรับสัญญาณพวกนี้ไปนะครับ รับทุกที่ทุกทางไปที่ตรงนี้ทุกที่ทุกทางนะครับ รับสัญญาณมาจาก จานดาวเทียมหรือดาวเทียมที่อยู่บน ที่โคจรรอบโลกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูอันนี้เป็นกระบอกไฟฉายนะครับ เป็นกระบอกไฟฉาย จริงๆแล้วกระจกข้างในมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปตัวยูนะครับ คล้ายๆรูปตัวยู แล้วก็มีตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับ ส่องสว่างไปทั่ว แล้วมันก็กระทบนะครับ แล้วมันก็กระเด้งกลับไปนี่นะครับ กระเด้งกลับไปเพื่อที่จะนำแสงสว่างไปใช้งาน ในภายหลังนะครับ แล้วมันก็จะมีกระจกตัวนี้ครอบหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะ ทำให้แสงมันกระจายสว่างนะครับ ดังนั้นกระจกข้างในเนี่ยจะเป็นรูปร่างเป็นลักษณะเป็นตัว U เหมือนกันนะครับ นี่คือรูปทรงของพาราโบลานะครับ ตัว U แต่ว่าตัว U ทุกตัวนะครับ มันไม่ใช่พาราโบลานะครับ คุณสมบัติของพาราโบลาจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเป็นลักษณะตัว U แล้วมีลักษณะอื่นๆดังต่อไปนี้นะครับ คุณสมบัติอย่างหนึ่งที่โดดเด่นของพาราโบลานะครับ ก็คือว่าทุกรังสีของคลื่นคลื่นเสียงอะไรพวกนี้นะครับ รวมกันที่จุด โฟกัส เมื่อเมื่อมันทุกรังสีเนี่ยเมื่อมันสะท้อนไปที่ตัว U รูปรูปทรงตัว U แบบนี้นะครับ ทุก ทุกรังสีทุกคลื่นแสงคลื่นเสียงสะท้อนไปที่ตัว U นะครับเอ่อ ชนไปที่ตัว U แล้วมันกระเด้งสะท้อนกลับมาที่จุดจุดหนึ่งจุดจุดเนี้ยเขาเรียกว่าจุดโฟกัสนะครับเขาตั้งชื่อว่าจุดโฟกัสนะครับ จุดจุดนี้ครับ จุดโฟกัส ที่เราเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จุดโฟกัส อันนี้คือถ้าเกิด มีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ อันนี้ก็คือพาราโบลานะครับ ไอตัว U ตัวเนี้ยเราเรียกว่าพาราโบลานะครับ ก็คือเป็นที่รวมของจุดจุดต่างๆ หลายๆ จุดร้อยหลายร้อยจุดหลายล้านจุดก็ได้นะครับ แล้วมันวิ่งชนไปที่รูปตัว U นี้แล้วมันสะท้อนไปที่โฟกัส อันนี้ก็คือ เส้นโค้งเส้นนี้เราเรียกว่าพาราโบลานะครับ เป็นที่รวมของจุดต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ ความหมายมันเป็นที่รวมของจุดต่างๆ ที่สะท้อนไปที่จุดโฟกัส นี่คือคุณสมบัติที่เด่นๆ ในคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะกล่าวถึงคุณสมบัติอื่นๆ อันนี้เราเรียกว่าลายนะครับ เส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าลายไว้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเรามีจุดโฟกัสที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มีจุดจุดหนึ่ง อันนี้เป็นจุดโฟกัส ขออนุญาตใช้ชื่อย่อเป็น F อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ หรือ point หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็น point ที่สองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับ เสร็จแล้วเรามีเส้นตรงจากโฟกัสไปที่ point หนึ่งนะครับ แล้วจาก point หนึ่งเนี่ยมาที่จุด L นะครับ ตรงนี้นะครับระยะทางจากจุด พี หนึ่ง ไปที่ L หรือ line หนึ่งนะครับ จะเท่ากับ พี หนึ่ง มาที่โฟกัสนะครับ ส่วน พี สอง ไปที่โฟกัสนะครับ มันก็จะเท่ากับ พี สอง มาที่ L นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติ สมมุติว่ามันเท่านะครับ ถ้ามันตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพชัด อีกจุดหนึ่งจาก อันนี้เป็น พี สาม ก็ได้นะครับ จุดหนึ่งไปที่ F นะครับ แล้วก็จาก พี สาม มาที่ L นะครับ แล้วมันเท่ากันนะครับ เนี่ยถ้าเกิด แล้วก็มีส่วนโค้งส่วนโค้งหนึ่งครับวิ่งผ่านนะครับ วิ่งผ่านจุดทั้งสามจุดนี้นะครับ วิ่งผ่านทั้งสามจุดนี้ ส่วนโค้งเส้นนี้เราจะเรียกว่าพาราโบลานะครับ พาราโบลาในเงื่อนไขของพาราโบลาอย่างหนึ่งก็คือว่า F ไป P เนี่ยมันเท่ากับ P ไปที่ L นะครับ F ไป พี สอง มันเท่ากับ พี สอง ไปที่ L นะครับ แล้วก็ F ไป พี สาม เท่ากับ พี สาม ไปที่ L ถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ระยะทางจากโฟกัสไปที่ P แล้วก็จาก P ไปที่ L เนี่ยมันเท่ากัน หรือว่าเราเรียกว่าจาก P ไปที่ fixed line คือเส้นที่คงที่ แล้วก็ P มาที่จุดโฟกัสหรือ fixed point จุดที่มันอยู่คงที่นะครับ มันเท่ากัน ถ้าตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ เส้นโค้งเส้นนี้เราจะเรียกว่าพาราโบลา โดยสรุปแล้วนะครับ เราก็มาดูที่นิยามเลยนะครับ สรุปว่าพาราโบลาเนี่ยก็คือที่รวมของจุดบนระนาบที่ระยะทางเท่ากัน ระหว่างจุดนั้นกับจุดคงที่จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกว่าจุดโฟกัสนะครับ แล้วระหว่างจุดนั้นกับเส้นตรงคงที่ ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกว่าเส้นตรงไดเรกตริกนะครับ เป็นศัพท์เป็นทางการของมันนะครับ เรามาดูความหมายที่รวมของจุดบนระนาบตรงไหนครับ ตรงนี้ครับเส้นโค้งเส้นนี้เป็นที่รวมของจุดจุดหลาย ๆ จุดนะครับ หลาย ๆ จุดอยู่บนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสมมุติว่าเรามีจุดตรงนี้นะครับ คุณครูสร้างจุดอีกจุดหนึ่งก็ได้ครับ เรามีจุดตรงนี้แล้วครูก็ลากเส้นจากจุดโฟกัส ก็คือเป็นจุดคงที่นะครับ แล้วก็ลากมันให้มันตั้งฉากกันนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้มันมันเท่ากันนะครับ มันเท่ากัน มันเท่ากัน อันเนี้ยเป็นคุณสมบัติของเส้นตรงเอ่อเส้นโค้งเส้นนี้มันคือพาราโบลานั่นเองนะครับ ในที่นี้เรามี จุด พี หนึ่ง จุด พี สอง แล้วก็จุด พี สาม นะครับ ซึ่งปรากฏว่ามันเท่ากัน อันนี้เป็นคุณสมบัติในเมื่อจากจุดเนี้ย ระหว่างจุดนั้นคำว่าจุดนั้นก็คือจุดนี้ครับ จุดนี้นะครับก็คือจุดนั้น แล้วก็จุดคงที่ก็คือหมายถึงจุดโฟกัสนั่นเองนะครับ จุดคงที่ก็คือจุดที่ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนมันอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาเรียกว่าจุดคงที่นะครับ ระยะทางเนี่ยมันเท่ากัน เท่ากันก็คือ อันเนี้ยมันเท่ากับจากจุดเนี้ยนะครับ จากจุดบนเส้นโค้งเนี่ยมันไปตั้งฉากกับ เส้นตรงไดเรกติกนะครับ แล้วระยะทางตรงเนี้ยมันเท่ากันนะครับ จากจุด บนพาราโบลาไปเจอไปชนกับเส้นตรงไดเรกติกจากจุดไปชนกับ จุดคงที่หรือจุดโฟกัส ระยะทางมันเท่ากัน อันนี้คือคุณสมบัติของพาราโบลานะครับ ถ้าไม่เป็นแบบนี้ ก็จะไม่ใช่พาราโบลานะครับ อันนี้คือความหมายโดยสรุปอย่างชัดเจนที่สุด เราก็มาดูนะครับว่าเมื่อเรามีเส้นตรงไดเรกติกเนี่ยนะครับ เส้นตรงไดเรกติกอยู่ห่างจากจุดโฟกัสเท่านี้นะครับ แล้วรูปทรงของ พาราโบลาจะเป็นเช่นไรนะครับ ถ้าเกิดไดเรกติกกับ เส้นโฟกัสห่างกันเท่านี้นะครับ จะเป็นเช่นไร ทีนี้ในรูปแรกนะครับ จุดโฟกัสเนี่ยมันห่างจากไดเรกติกซึ่งน้อยกว่านะครับ รูปทรงมันก็น่าจะเป็นในลักษณะที่ จะแคบๆกว่านะครับ จะแคบๆกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงของพาราโบลา อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง จุดโฟกัสนะครับ กับจุดกับเส้นตรงไดเรกติกนะครับ เมื่อมันอยู่ห่างกันอย่างนี้ รูปทรงของพาราโบลาก็น่าจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ รูปทรงของพาราโบลาสรุปว่ามันขึ้นอยู่กับระยะทางของไดเรกติกเส้นตรงไดเรกติกซึ่งเป็นเส้นตรงคงที่นะครับ กับจุดโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดมันห่างกันน้อยนะครับ รูปร่างรูปทรงของพาราโบลามันก็จะแคบนะครับ ความแคบของอันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันห่างกันมากนะครับ อันนี้ห่างกันมากระยะทางไดเรกติกกับจุดโฟกัส รูปทรงมันก็ตรงนี้ก็จะกว้างนะครับ ความกว้างของพาราโบลาย่อมมีมากกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับในภาพที่หนึ่งนะครับ กับภาพที่สองนะครับ จุดโฟกัสเนี่ยมันอยู่ ตั้งอยู่ในแนวที่ตั้งฉาก แต่ว่าเส้นไดเรกติกเนี่ยจะเป็นเส้นที่เป็นแนวนอนนะครับ เมื่อกี้ที่เราได้เรียนรู้มาก็คือเป็นเส้นแนวตั้งเททีนี้เป็นเส้นแนวนอน มันก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เส้นโค้งพาราโบลามันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเนื่องจากว่าจุดโฟกัสอยู่ห่างกันไม่มากกับจุดกับเส้น directrix นะครับ หรือเส้นคงที่นะครับ จุดคงที่จุดโฟกัสห่างกับเส้นตรงที่คงที่หรือ directrix ไม่มาก รูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนในภาพที่สองนะครับ มันอยู่ห่างค่อนข้างมากนะครับ มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแรกนะครับ ดังนั้น ส่วนโค้งของพาราโบลามันก็ต้องมากกว่านะครับ ก็อาจจะวาดได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนก็ดูๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็ชี้เห็นเส้นแบบแนวนอน เมื่อกี้แบบ directrix แบบแนวตั้งนะครับ อันนี้เป็นแบบแนวนอนนะครับ นักเรียนก็จะพอมีความรู้คร่าวๆแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงระบบสมการต่างๆนะครับ เราก็มาถึงตอนสุดท้ายนะครับ ในตอนสุดท้ายเราก็จะกล่าวถึงชื่อต่างๆที่ในเส้นกราฟของพาราโบลาที่มันวิ่งอยู่นะครับ อันนี้เรียกว่าพาราโบลานะครับ แล้วเส้นนี้ก็คือเส้นตรง directrix ก็คือเส้นตรงคงที่นะครับ แล้วจุดนี้ตามที่เราทราบที่เรียนมาก็คือจุดโฟกัส หรือภาษาไทยเราเรียกว่าจุดคงที่นะครับ จุดเป็นจุดคงที่เราเรียกชื่อว่าจุดโฟกัส เราเรียกทับศัพท์เลยนะครับ ส่วน ส่วนนักเรียนจะเห็นว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับ มันวิ่งผ่านจุดโฟกัส แล้วก็วิ่งผ่านจุดนี้ แล้วก็มาตั้งฉากกับอันนี้นะครับ ตรงจุดบริเวณจุดนี้นะครับ เราเรียกว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เราเรียกว่าจุดยอดในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่าจุด vertex หรือภาษาไทยเราเรียกจุดยอดนั่นเองนะครับ ส่วนจุดโฟกัสวิ่งผ่านจุด vertex วิ่งผ่านจุด vertex นะครับ แล้วมาตั้งฉากนะครับ แล้วก็ลากไปเรื่อยๆครับ เส้นนี้เราเรียกว่า axis ก็คือแกนของพาราโบลานั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือชื่อโดยย่อนะครับ ชื่อโดยย่อก็มี directrix มีพาราโบลา มีจุดคงที่ แล้วก็ vertex นะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอต่อๆไปนะครับ ซึ่งเราจะไปถกเถียงกันเรื่องกราฟเอ่อเรื่อง equation สมการของพาราโบลา แล้วก็เริ่มลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.